พี่น้องนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากแดนไกล นะครับในวันนี้ รับนิมนต์นะครับที่จะมา รับบิณฑบาตจากพี่น้องประชาชนนะครับ
หลังก็ได้
สลับกันนะ
ได้เออองค์แรกได้หลาย
โอ้หลังก็ไม่ได้อะไรเลยนะไม่เดี๋ยวไปเจอที่เดียว
ครับสวัสดี ปีใหม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน พี่น้องก็เดินทางมา นี้แล้วนะครับก็ในวันนี้นะครับ พระคุณเจ้านะครับพระอาจารย์ ได้เดินทางมา ที่ ตลาดสดของเราแล้วนะครับขณะนี้ขอให้พี่น้องประชาชนได้เดินทางมาให้ให้ครบตามที่แจ้งไว้นะครับผม ก็ ถ้าเมื่อครบแล้วนะครับก็ส่งถวาย จตุปัจจัย ก็ ช่วงนี้ขอขอเชิญได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง พี่น้องประชาชนค่อนข้าง
ไปส่งใครเปล่า
ท่านชมและกระผมก็ได้มีเมตตานะครับ มอบหนังสือนะครับเย้ยน้อยนะครับให้กับ พี่น้องประชาชนอยู่ณขณะนี้ด้วยอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราคงจะต้องขอเวลาพวกเราชาวทองผาภูมิแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับในเนื่องในโอกาส
ยังไม่ช่างเหรอ ให้ให้ไอไอแท็กช่างให้กี่เจ็ดสิบ
ญาติโยมที่มา ทำบุญในทำบุญในวันต่างๆข้อต่างๆว่าเริ่มต้น ตา อย่างไรก็ตามไม่สบายใจที่จะบ้านลงในหัวใจของเราแค่ เพียง สำคัญจะต้องตั้งใจ ไม่ความสุขไม่ความทุกข์พยายามสันติสุขของครอบครัวชุมชนและประเทศชาติ หวังว่า ต่อไปนี้ขอรับก่อนรับก่อน ยะถาบาลี นุภาเวนะสตาโสติ ภาวันตุเต ขอให้ทุกคนนั้นจงมีความสุข ตลอดทั้งปี
ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทุกคน
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันที
ปีที่ผ่านไปแล้วมันคลาดมันแคล้วก็ดีทมไป